สวัสดีครับอีสานบ่เจ้าครับ คนนี่อย่างมาเข้าป่าได้ทุกมื้อเว้ย <laughs> นี่ในป่านะพี่น้องในป่าเบิดเลย <laughs> เปิดผ้าม่านกั้งแดงจึงครึง นั่นนี่นี่แหละดอกอีทือมันนะพี่น้องนะถ้าอ่อนๆก็สีออกเขียวๆนะครับอันนี้สุดยอดแซ่บอีดี <laughs> เอาไปลวกกินนะนะพวกเจ้าปวดแขววะ <laughs> แขวเป็นหูเป็นโพง แมงกินแขวนะที่มันกินแขวดำๆน้ำ นั่นน่ะน้ำกกแขวนั่นน่ะไอ้พวกแมงมันกินอันนี้กำจัดมันไว้นะพี่น้องนะไอ้ที่แมงกินแขวอย่าให้มันลามไปก็นี่นะแหงลูกเจ้าหลานเจ้านั่นนะโตดีเลยอมลูกอมคัก <laughs> แมวกินไอ้แมงกินแขวใกล้สิเบิดปากแล้วเดี๋ยวอีสานว่าเจ้าเอาสมุนไพรไปให้กำจัดแมงในแขวนะครับพี่น้องรู้จักต้นคอยบ่คนไทยคนไทยเรียกต้นคอย <laughs> คนอีสานก็ต้นข่อย คนครับเขมรก็สิสมเอสนาย คนลาวก็สิสมพอ <laughs> ใบมันสิออกสากๆนะพี่น้องที่เอามา ถูฟันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยนะเฮ็ดให้ฟันขาว ขัดขัด <laughs> หรือว่าเอาไป เวลาจับปลาไหลมาเสียเขาเอาไปเอาเอาใบค่อยนี่ไป ขูดยางเขาขูดเมือกมันออกนะนั่นแหละต้นค่อยบ้านเขานะครับลำต้นก็สิเป็นลักษณะนี่แหละพี่น้องนะใบก็สากๆลำต้นก็ยังซี่ถ้าเขาเอามีด ไอ้กรีดกรีดนะพี่น้องกรีดลำต้นมันแล้วก็ปล่อยไว้จากพักนึง น้ำยางก็สีไหลบ้อนออกเลยนะครับนี่เห็นบ่ นี่ยางมันออกเอาตัวนี้แหละไป แก้แขวแก้ปวดแขวได้นะพี่น้องนะเอายางมันเนี่ยเอาอย่างมาซับซับเอาสำลีมาซับแล้วก็ไปอุดที่แขวมองปวดเท่านั้นเองนะครับง่ายถ้าแขวเป็นโพงฟันเป็นโพงเป็นไอ้แมงมันกินมันเจาะลึกเข้าไปนะพี่น้องหรือว่าปวดแขวอันนี้ก็ได้คือกันนะครับเดี๋ยวเฮ็ดตามอีสานพระเจ้าสิพาเฮ็ด <laughs> ตัดเอาเลยนะครับตัดตัดไอ้ประมาณนี้แหละเอาต้นประมาณซ้ำนี่เอากิ่งประมาณซ้ำนี่นะครับเอาแบบต้นสดนะนะตัดเอาเลย ให้เอาลำประมาณนี้นะครับนี่ตัดประมาณยังซี่แหละนะครับแล้วก็ไปเผาไฟนั่นเท่านั้นเองเผาไฟเพื่อให้น้ำตัวยา ตัวยาไอ้จากลำคอยเนี่ยนะพี่น้องให้มันกองให้มันไหลออกมาจากนี่นะครับเดี๋ยวอีสานพระเจ้าสิ เฮ็ดให้เบิ้งเผาไปเรื่อยๆนะจนจนน้ำน้ำหมองนี่มันนะนี่ หมองที่เขาตัดเป็นเนี่ย มันซึมออกมาเนาะ เนี่ย น้ำมันก็ใกล้สิซึมออกมาแล้วเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นะ เอาแนว ไอ้จิ้มหูนี่นะแล้วก็ ไปต้อยต้อยนะครับ เนี่ยเขาก็ต้อยต้อย ซับเอา โอ้ฮ้อน ซับเอาน้ำมันนี่พี่น้องนะ ปัจที่นี่เขาก็ไปแตะไป จุจุมองที่มันเป็นหูมันเป็นแมงนะพี่น้องนะ อันนี้ข้างเดียวพอนะ แต่ต้องเอาตัวยางนี่ให้มันถึงถึงหูมันแท้ๆนะ บ่แม่นเอาไปจี้จี้จี้สิมันบ่หายนะครับ วิธีนี่เป็นสมุนไพรแก้ปวดแขวปวดฟันแบบภูมิปัญญาบ้านเฮาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยนะพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เฮ็ดมาอย่างซี่อีหลีนะครับถ้าบ่เชื่อก็ถามผู้เฒ่าเบิ่ง <laughs> ถ้าเฮ็ดตามวิธีนี้แล้ว อาการปวดแขวก็สิหาย พวกแมงเนี่ย พวกแมงที่มันกินแขวเฮาลึกๆเข้าไปลึกๆเข้าไปเนี่ยพี่น้อง อันนี้ตายเรียบเลยนะครับไอ้พวกตัวแมงในแขวนั่นน่ะ <laughs> อันนี้เด็กน้อยเฮ็ดได้นะ เอาไปเฮ็ดให้เด็กน้อยได้นะพี่น้อง ไอ้ลูกเจ้า กินแต่ลูกอมนั่นน่ะ <laughs> ฟันไอ้แขวจนสิเบิดปากแล้วเว้ย <laughs> ยิงแขวก็มาดำจิกซีกอยู่ แมงกินเบิด อันนี้เอาไปเฮ็ดนะพี่น้องนะ เด็กน้อยก็ใส่ได้บ่เป็นหยังนะครับบ่ บ่เป็นพิษเป็นภัยหยังนะครับ สมุนไพรต้นคอยบ้านเฮาธรรมดา ภูมิปัญญาสะยาง ของดีใกล้โตกะรู้จักเอามาเฮ็ดเอามาทำบ่ต้องไปหาเขามันเปลืองตังค์สันดอกว่า <laughs> อันนี้ดีอีหลีคนที่เฮ็ดเท่านั้นที่สิหายที่สิบ่เปลืองตังค์สวัสดีครับ <laughs>